สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับผม
สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม
วันนี้ก็
วันนี้คนสัญจร
ไหนๆก็จะ
ไหนๆก่อนจะเข้าปีใหม่แล้วนะ
ปีใหม่ใช่ไหม คือบางคนก็ หลายๆคนละก็จะนั่งดื่มอยู่บ้านละ
คือมันไปไหนไม่ได้ไงคนสัญจร
<coughs> ใช่ครับผมช่ว
เมาเหล้ากันใช่ไหม
งโควิดนะครับ
แต่นะด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคามและคนสัญจร Channel นะท่านผู้ชมว่าการกินเหล้าอยู่กับบ้านนะครับคือมันห้ามไม่ได้หรอกคนสัญจร
ครับผม มันห้ามไม่ได้ครับไม่ว่า
แต่ว่าเวลาขับรถออกมานอกบ้านแล้วโปรดระวังหน่อยท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้ที่บ้านโจนี่ก็
ใช่ใช่ใช่
ตายเพราะเมา
ตายไปหนึ่งศพครับ
ตายไปหนึ่งศพแล้ว
<laughs>
คนรู้จักกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
เออ ก็ระวังระวังกัน
ก็เป็นเรื่องที่เศร้าใจก่อนปีใหม่เนาะคนสัญจร
ครับผม ก็ให้มีสติ
อ่าฮะ
นะครับทุกอย่างขอให้มีสติ ทีนี้มาลงตรงที่ว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับเมากับต้นไผ่จืดต้นเนี้ย
เอา สมุนไพรไผ่จืดเนี่ยคนสัญจร
นี่ครับ เป็นไม้ประดับที่สวยมากกำลังฮิตกันเลยเนี่ยครับที่สารคามเนี่ย
ฮะ ที่สารคามนี่เขาจะปลูกกันเยอะมากนะครับ
นี่กำลังฮิตเลยครับ
แม้แต่ก่อนเข้าที่ทำงานเขาก็จะมีไผ่จืดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อยู่ตรง อะไรเขาเรียกว่ากระถางอยู่หน้าสำนักงาน
ประดับบ้านประดับสวน
นะครับ ประดับบ้านแต่ท่านหารู้ไหมว่าสรรพคุณ
สรรพคุณของเขาได้สุดยอดครับช่วยขับปัสสาวะ
สุดยอด นะครับ
แล้วก็
เอาวันนี้เอารวมๆเนาะเอารวมๆ
เบาหวานก็ได้เนี่ย เบาเอารวมๆเบาหวานก็ได้ด้วย
เอารวมๆ แต่ส่วนที่เราจะเน้นก็จะเน้น
ใช่ใช่
เบาหวานนะครับช่วยลดน้ำตาลในเลือด
ใช่
สำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็ไข้ทับฤดู
โอ้นี่ตัวเด็ดเลยตัวเด็ดเลยเนี่ย
บางคนเป็นถึงขนาดตายนะคนสัญจรก็คือ้ว่าเป็นไข้เป็นคือประจำเดือนน่ะมีประจำเดือนแล้วมีไข้ทับ
โอ ใช่ มีไข้ทับอีก
ฤดูอีกมันก็เลยทำให้ส่งถึง
โอ้โคตรทรมานเลย
ตายได้
ผมไม่เคยเป็นหรอกแต่ว่าเคยเห็นเขาบอกโอ้โหโคตรทรมาน
คุณมีประจำเดือนเหรอ
ไม่ เคยเห็นผู้หญิงเขาบอกเขาบ่น
<laughs> อ๋อ เขาบ่นเขา
ก็
บอกว่าโอ้ยประจำเดือนเยอะพี่โจแต่ว่าหนูก็ไม่รู้ยังไงบางทีเราก็บอกว่าอย่าให้มีไข้ทับฤดูนะ
บางคนถึงขนาดต้อง ไปโรงพยาบาลเลยล่ะครับ <laughs>
ตาย ก็คือลำบากนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็ลำบากก็ว่าเป็นเพศแม่
ใช่ครับผม
ท่านผู้ชมวันนี้เราก็เปิดประเด็นเป็นสรรพคุณรวมๆกัน
อ่าฮะ ว่า
แก้ไข้ได้ด้วยนะครับ
นี่
และที่สำคัญแก้กินผิดสำแดง
อือฮึโอ้
ผิดสำแดงนี่คือคนสัญจร ที่แบบว่า
ใช่
กิน หลายๆอย่างอ่ะ
สำหรับอีกอันนึงที่เด็ดๆเด็ดๆที่
สตรีมีครรภ์ เฮ้ยสตรี หลังคลอด
สตรีหลังคลอดที่แบบว่าอยู่ไฟไม่ได้อ่ะ เขาช่วยได้นะ
ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับ
เขาช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นอ่ะ
ไผ่จืดอันนี้ก็คือ
เนี่ยไผ่จืดนะครับ อย่ามองแค่เป็นต้นไม้แบบ
สวย สวยมาก นะครับ
เอาเล่นๆนะ
ใบเขาเหมือนไผ่
ครับ
หรือเขาเรียกว่าไผ่จืดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไผ่ร้อยกอท่านผู้ชม
ใช่ นี่
ทำไมถึงบอกว่าไผ่ร้อยกอเอาโจจะยกเลยนะครับ
มัน อืม
เพราะว่าวันนี้โจมีสองกอก็ใหญ่ๆนะ
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ย โจก็จะแยกนะครับมีเป็นการแยกหน่อนะท่านผู้ชมแยกกอปลูก
อืม นี่ครับ ชอบ ขึ้นบนเขานะครับตามซอกหิน
เอาละนะครับเราก็เห็นแล้วนะครับหลายๆคนผมคิดว่าคงอยากได้กันอยู่
อ่า อืม ครับผม
นะครับอยากได้ก็
เดี๋ยวค่อยคอมเมนต์เข้ามาครับผม
ตรงคอมเมนต์เลยดีกว่าอ้าว
เดี๋ยวจะบอกวิธีการช่องทางการติดต่อ
อันนั้นก็คือการขายของเรา
<laughs>
<laughs>
คือ <coughs> ไม่ใช่อะไรหรอกครับถ้าใครอยากได้เราก็แบ่งสรรปันให้
คือปลูกไว้ที่บ้านได้นะครับเอาคนสัญจร
ใช่ครับผม เออ
ที่เราเห็นกันอยู่ในช่วง
อืม
เอาละมีช่วงโควิดเข้ามา
เออ
คนสัญจรคิดว่าหลังจากที่เรา ล็อกตัวเองอยู่ในบ้านเนี่ย
อืม
บางคนก็อยากกินแล้วเมา
ใช่
แก้วเดียวก็เห็นผลท่านผู้ชมหายส่างเมาเลย
แก้เมาค้าง
คนสัญจรต้มยังไง
นี่ต้มนี่ก็แล้วเอามาสักกำมือหนึ่ง
เอา
กำ
ใบทั้งกอด้วยต้นด้วยก็ได้นะครับ
ใช่ คืออย่าตัดทั้งกอนะครับตัดให้เหลือไว้บ้าง <laughs> เอามากำมือหนึ่งใส่น้ำพอท่วมยานี่แหละ
เดี๋ยวตัดทั้งกอแล้วตายเลย ครับผม
อืมต้มเดือดสัก10 ถึง 15 นาที5 ถึง 10 นาทีก็พอ
กินแก้วเดียวส่างเลย
แก้วเดียวครับ
เห็นผลนะท่านผู้ชม
น้ำมันจะออกสีเหลืองเหมือนชาทั่วๆไป
บางคนนะคนสัญจร
อ่า
พอเมาแล้วเราเห็นนะ ไปต้มน้ำอุ่นๆกินแต่ตัวยาไม่มีนะ
ไม่มี
คือเขาอยากจะส่างแต่ว่ามันก็ยังปวดหัวแบบโอ้ย2
อืม ครับ
วัน 3 วันท่านผู้ชม
คือ
แต่นี่แก้วเดียวคนสัญจร
สนุก สนุกตอนเย็นอ่ะตื่นเช้ามาปวดหัวนะครับนี่เลย หาย
แต่นี่คือท่านอยากจะเมาต่อก็ทำได้
ทำได้ครับ
ไผ่จืด
อืม
มันจืดสนิทเลย
นี่คือไผ่จืดล่ะ
ฮะ
อืม
คนสัญจร
คือเป็นต้นที่จัดว่าสวยนะต้นประมาณนี้แหละครับ
นะฮะทีนี้
คือหยิบให้ดูเนี่ย
หยิบให้ดูอันนี้
ต้นประมาณนี้แหละครับ
โจก็จะแยกนะครับเดี๋ยวกลับไปแยก
คือไม่สูงมากไปกว่านี้นะครับถ้าเราลงดินก็ประมาณนี้ก็
อือฮึ
จัดว่าเป็นไม้ประดับที่สวยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ก็ประมา ณ30 กว่าเซนเนาะ
อืม
30 กว่าเซนนะครับผม
ใช้ประโยชน์ได้เยอะ
นี่ก็แตกเป็นพุ่มเยอะนะเนี่ยที่เราปลูกไว้อะ
ใช่ใช่ อันนี้มันอยู่ในถุงดำไงมันก็เลยขยายได้แค่นี้
เนี่ยรากเขาเต็มไปหมด
ใช่นี่ราก
คนสัญจรถอดไหม
ยัง
ไหนถอดแล้วถอดให้เห็นรากเลย นะครับ เดี๋ยวนะ
โอ้ คือเป็นต้นไม้ที่แบบ ที่เรานำมาเสนอเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้เห็นก็
โอ้ย
จัดว่าเป็นไม้ประดับ
คนสัญจรโชว์เลย
นี่ นี่ครับเห็นไหมครับรากของเขา
นะครับ อันนี้รากเขาเยอะแล้วนี่เขาต้องการหาอาหารนี่
กอหนึ่งนะครับนะ
มีหน่อด้วยคนสัญจรมีหน่อด้วย นะครับ
กอหนึ่งนะครับนี่
นะฮะ
คือเป็นอะไรที่แบบปลูกแล้วก็เราใช้ประโยชน์ได้ด้วยทางด้านสมุนไพรนะครับที่
ครับ
โจฮักนะสารคามแล้วก็คนสัญจร Channel มาแนะนำกัน
ไปเข้ายาอื่นเกี่ยวกับเบาหวานได้นะครับ
ใช่ เกี่ยวกับเบาหวานยาขับนิ่ว
ขับนิ้วนี่ใจตรงกันเลยว่าเราว่าจะพูดถึงว่าขับนิ้ว
แล้วก็สูตร
ขับปัสสาวะ
ไอ้ยาพวกบำรุงไตยาล้างไตก็ได้เพราะว่าเขาช่วยขับปัสสาวะ
ใช่
นี่ครับ
และเป็นสมุนไพรที่นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับออนไลน์นี่หมายถึงว่าหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ก็ออกแล้วนะ
ใช่อย่างไทยรัฐ
แต่ละ
หรือมติชนหรือว่าโอ้
ไทยรัฐใช่ไหม นะครับ
เยอะ
ก็ออกแล้วทางสื่อพวกนั้นเอาเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดู
ใช่
รากของเขาชัดๆนะครับ
คือมันอยู่ในถุงมันก็ไปไหนไม่ได้มันก็อยู่ตรงนี้
อ่าฮะนี่ก็คือรากของไผ่จืดนะท่านผู้ชม
<laughs> ครับผม
ไผ่จืดหรือไผ่ร้อยกอนะครับ
คือทางหมอทางเมืองเลยเขาก็ใช้บ่อยใช้ประจำเนี่ย
ใช่
เขาใช้เกี่ยวกับนี่แหละครับ ช่วย
เกี่ยวกับกินผิดสำแดง
หญิงที่คลอดลูกแล้วก็กินผิดสำแดงแล้วก็
หญิง แล้วก็ไม่มีน้ำนมให้ลูกกิน
ไม่มีน้ำนมน้ำนมไม่ไหล
นะครับ แล้วก็
หรือว่าเข้าคืออยู่ไฟไม่ได้
พูดง่ายๆนะน้ำนม ไม่ค่อยมีเนี่ยนะน้ำนม
ใช่
ก็เอาลูกตัวเองเนี่ยไปฝากกินน้ำนมคนอื่นคนสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชม
<coughs> ใช่ครับผม
ไปฝากกับแม่ลูกอ่อนคนอื่นแต่เดี๋ยวนี้แม่ลูกอ่อนก็ไม่ได้ตรงกันนะ
ไม่ตรงกันแล้วไม่ตรงกันแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับไผ่จืดก็จะเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
เป็นทางเลือกที่ดี
<coughs> คืออย่ามองข้ามสมุนไพรบ้านๆแล้วกัน เออจริง
ที่แต่นี้ไม่บ้านนะ
คือมันเป็น
แก้เมาค้างเอาแก้วเดียวเห็นผล
เออ
แก้กินผิดสำแดงเกี่ยวกับ่สตรีหลังคลอดไม่มีน้ำนมให้ลูกกิน
ใช ลดเบาหวานด้วย
ลดเบาหวาน
ใช่
ขับนิ่ว
ขับนิ่วก็ได้ด้วยนี่ครับผม
ขับปัสสาวะ
ใช
นะค่รับกระปิดกระปอยแก้ไข้
<laughs> สุดๆเลยครับ
นะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคนสัญจรเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากพูดถึงนะ
อ่า อ่า
ก็ส่วนมากก็คือ ที่แบบว่าไปเจออะไรนะไปเจอไอ้พวกที่แบบโดนยาสั่งอะ
อือฮึ
เราก็ไม่เคยว่าเราโดนยาสั่งท่านผู้ชม
ว่ามันเป็นไง
เรามีแต่โดนสั่ง
เออ <laughs>
<laughs> เนาะ อันนี้ก็โดนยาสั่งก็ใช้ได้นะครับไอ้โดนยาสั่งเนี่ยส่วนมากทางเขมรเขาจะใช้กัน
อืม คือ
ทางสุรินทร์เขาจะใช้กัน
ก็ได้ยินแต่ชื่อเนาะ
ยาสั่งยาสั่ง
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นไง <laughs> แต่ว่าก็นี่แหละ
ไผ่จืดก็จะมาแก้พิษ
โดยรวมแล้วใบเขาสวยนะครับใบเขาสวยปลูกประดับบ้านในสวย
ใบสวยเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับ
คือมันได้
อันนี้
ได้สองเด้งอ่ะได้ประดับบ้านและได้ใช้ประโยชน์ด้วย สุดยอดครับ
ครับผม
คือเป็นไม้ที่อะไรที่แบบโอ้จัดว่าหายากเหมือนกันนะ
จัดว่าหายาก
หายากนะ คือไม่ค่อยเจอหรอกครับผม
นี่โจก็ปลูกไว้ทั้งอันนี้คนสัญจรรู้ไหมว่าเดี๋ยวเราจะลงในมอนิเตอร์แล้วกันเนาะ
พอ
จริงๆแล้วอันนี้ไผ่จืดด่างนะ
อืม
ไผ่จืดเขียวก็มีนะท่านผู้ชมแต่ลักษณะเหมือนกันแต่ว่า
ครับ ลักษณะต้น
แตกต่างที่ใบ
คล้ายกันแต่
อันนี้ใบเขาด่างแต่ว่า
ใบต่างกันแต่ว่า สรรพคุณเหมือนกันไหมเหมือนกัน
เหมือนกันเลยนะครับแก้เมาค้างในแก้วเดียวเห็นผลท่านผู้ชม
อืม ครับ คือเป็นอะไรที่หายาก ไอ้ที่เราหาไม่เจอ
เป็นอย่างนั้น สตรี
<laughs>
หลังคลอดบุตรเนี่ยไม่มีน้ำนมให้ลูกกินเนี่ย
ใช่ครับ
ก็จะมีส่วนสำคัญมากแต่เดี๋ยวนี้เขามีอะไรก็ไปหาแต่หมอโรงพยาบาล
หาแต่หมอหาแต่หมอแต่ว่า
หมอคลินิกบ้างแต่ว่าถูกบ้างไม่ถูกบ้างท่านผู้ชมแต่ว่าสมุนไพรเนี่ยไผ่จืดเนี่ยก็จะเป็นสมุนไพรทางเลือก
อืม ที่คือใช้กันมาเนิ่นนานแล้วล่ะ
หมอทางเมืองเลยเขาใช้กันนะ
ใช่มันไม่ใช่ว่าทางเลือกมันใช้มาเนิ่นนานหลายร้อยปีแล้วล่ะ คือ
นั่นแหละ
แต่ว่าปัจจุบันของเราเนี่ยก็ไม่ค่อยหันความสนใจมาสักเท่าไหร่แต่บางตัวเนี่ยเขาก็ดีนะ
บางตัวนี้ก็คือเห็นผลไวนี่อย่างเมาค้างนะคนสัญจรเคยเมาไหมเอาถามก่อน
เออ เห็นผลไวนะครับ ใช่ เคยบ่อยครับ
เมาแล้วปล่อยตัวเละเทะหรือเปล่าหรือแก้ผ้าแก้ผ่อน
เมาเมาแล้วโอ้โหสุดยอดแล้วตื่นเช้ามาปวดหัวชิบ
แล้วเสื้อผ้าเหลือไหม
เหลื
อ๋อนึกว่าไม่เหลือเราเนี่ยไม่ค่อยเหลือ
อปกติครับ คือเมาแล้ว
แต่ว่าโจเดี๋ยวนี้โจไม่กินเหล้าไม่กินอะไรนะท่านผู้ชมแต่ว่า กินแค่สปายกับไวน์เนี่ยโจก็เมาแล้วถ้าใครจะมอมนะเราเป็นคนที่ไปเลย
อืม คือมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับก็ กินบางครั้งบางโอกาสไปก็โอเค
เวลาเมาเนี่ยระวังโดนลักหลับนั่นล่ะ คนสัญจร
<laughs> นี่ครับผมก็
นะครับ
มาแนะนำกัน
ถ้าไม่อยากโดนลักหลับนะครับถ้าไม่อยากเมาค้างนะครับแก้วเดียวเห็นผลสมุนไพรไผ่จืดหรือไผ่ร้อยกอนะครับแล้วก็เอาใบเอากิ่งเนี่ยท่านผู้ชมตัดสูงๆหน่อยนะครับ
อืม ใช่ อืม
ตัดสูงๆหน่อยแล้วก็
ตัดขึ้นมาสัก
สักประมาณ1กำมือนะครับ
หนึ่งกำมือนะครับอย่าลืม
ครับ ต้องทดลองแล้วก็พิสูจน์เลยนะครับถ้าหากท่านใดที่
อืม
ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ก็
คือรับรองว่าไปปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยทุกคนต้องถามต้นอะไร
เอ๊ะต้นไผ่เหรอเอ๊ะทำไมไผ่มันใบเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เขียนป้ายปักไว้เลยไผ่จืดหรือว่าไผ่ร้อยกอเออ
นั่นแหละ
เขาจะอู้
แล้วก็หรืออาจจะเขียนบอกว่าแก้
เออ
ต้นแก้เมาต้นแก้วเดียวแก้เมาค้าง
เขียนสรรพคุณไว้ด้วยต้นแก้เมาอะไรเงี้ย
ต้นแก้เมา
ไผ่จืดไผ่ร้อยกอแก้เมา
นะฮะ
แก้เมาค้าง
เมาพวกแอลกอฮอล์นี่แหละ
ครับผมนี่ก็
ทบทวนสักนิดหนึ่งการต้มคนสัญจร
การต้มก็
คนสัญจรว่าเลย
เราก็ตัดมาสัก กำมือหนึ่งนะครับใส่น้ำก็พอท่วม
อือหือ
พอต้มยานี่แหละ แล้วก็ต้มให้มันเดือดนาน5 ถึง 10 นาที
กินขณะอุ่นๆเพียง
ครับ แก้วเดียวครับ รับรองว่า ไม่เมาค้างเย็นต่อได้อีก
คือส่างเลยว่างั้นเถอะ
ส่างได้เลยส่างเมาเลย
เอ๊ะคนสัญจรนี่คุณแนะนำให้เขาไปกินต่อใช่ไหม
เอาก็ มันหลายวันเลย
คือเมาแล้วเมาอีกท่านผู้ชม ก็คือว่าสมุนไพรทางเรื่องนี้ผมว่านะถ้ามีกอใหญ่ๆหรืออะไรอ่ะ
<laughs> เออ อืม
อาจจะคนนั้นรู้คนนี้รู้แล้วตัดหมดเลย
อืม
นะครับ
ดีกว่าไอ้พวก แห้งขวดละ10 กว่าบาท15 บาทอ่ะ
อือฮึ
อันนี้เราต้มกินเอง
อันนี้ก็เป็นสมุนไพรทางเลือกคือถ้าบางคนอาจจะมีคำถามว่าพี่โจคุณโจ
แจมแจมครับ
ผมมีรางจืดเถาเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันท่านผู้ชม
<laughs> อืม ได้เหมือนกันครับผม
แต่นี่ถ้าใครมีไผ่จืดเราก็ใช้ไผ่จืด
ก็ใช้ไผ่จืดใครมีรางจืดก็ใช้รางจืดนะครับก็
แค่นั้นเอง นะฮะสักประมาณ 1 กำมือแล้วต้มเนาะ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละครับ
ประมาณเอา
แจมแจมเลย
แก้วเดียวหายเมา
ครับ
ด้วยสมุนไพรไผ่จืดหรือไผ่
ไผ่ร้อยกอครับผม
ร้อยกอ นะครับแก้ผิดสำแดงแก้เบาหวานนะครับลดน้ำตาลในเลือด
มดลูกเข้าอู่ไวด้วย
แก้ไข้ทับ
อืม ระด
ฤดูขอูงสตรี
ใช่ครับ
ที่ปวดประจำเดือนเนาะ
อืม
นั่นแหละ
อ่าแจมแจมครับ
สำหรับคลิปนี้เราก็นะครับ
มาแนะนำกันครับ
ก่อนปีใหม่เราก็เอาสมุนไพรไผ่จืดมาแก้เมานะครับให้ส่างเมา
ต้นไม้ ใช่ ครับผม <laughs>
ดีกว่านะครับผม
เออโอเคครับ
ไปตามทันสมัยนะคนสัญจรเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับผม
ครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
ไผ่จืดชะงัดนักแหล่แก้เมาค้างเพียงแก้วเดียวสิบอกให้
บ๊ายบา ย